ขจัดปัญหาคอร์รัปชันให้หมดไปจากแผ่นดินไทยด้วย 3 แพลตฟอร์มจากนวัตกรเลือดใหม่ ดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันพุทธศักราช 2563 ซึ่งจัดทำโดยองค์กรโปร่งใสนานาชาติ ได้เปิดเผยคะแนนที่ประเทศไทยได้รับ ซึ่งบ่งชี้ได้ถึงปัญหาคอร์รัปชันที่ล่าสุดยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง โดยผลการจัดอันดับพบว่าข้อแรกประเทศไทยได้คะแนน 36 คะแนนจากคะแนนเต็ม 100 คะแนน ส่วนอันดับโลกประเทศไทยจึงอยู่ที่อันดับ 104 จากทั้งหมดมี 180 ประเทศ อันดับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประเทศไทยอยู่ที่อันดับ 19 จากทั้งหมด 31 ประเทศ อันดับในภูมิภาคอาเซียนประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ 5 จากการจัดอันดับทั้งหมด 10 ประเทศ ทั้งนี้หากย้อนไปดูผลการจัดอันดับจะเห็นได้ว่าตลอด 7 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยถูกจัดอันดับคะแนนดัชนีการรับรู้ทุจริตในปี 2558 ถือเป็นปีที่มีคะแนนที่ดีที่สุดตลอด 7 ปี แต่ในปี 2563 กลับมีคะแนนน้อยที่สุดในรอบ 7 ปีเช่นกัน โดยอันดับถดถอยลงไปที่ 104 ของโลกเช่นกัน ดังนั้นเพื่อหาทางออกจากปัญหาคอร์รัปชันที่กัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนานในวันนี้ มีคนรุ่นใหม่ได้คิดค้น 3 นวัตกรรมสู้คอร์รัปชันที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นจากการเช็คสุขภาพประเทศไทยกับสถานการณ์ปัญหาคอร์รัปชันล่าสุด ในปี 2563 นอกจากจะเป็นปีที่ทุกคนทั่วโลกต่างต้องฝ่าวิกฤตโรคระบาดครั้งใหญ่แล้วสำหรับสถานการณ์ปัญหาคอร์รัปชันทั่วโลกก็ยังอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน เพราะองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติเปิดเผยข้อมูลว่าปี 2563 เป็นปีที่สถิติการทุจริตคอร์รัปชันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบมีนัยสำคัญด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชันที่สัมพันธ์กับวิกฤตประชาธิปไตยและการทุจริตนี้ก็อาจจะเป็นตัวการหนึ่งที่ทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตจากวิกฤตทางสาธารณสุขมากขึ้นเพราะไม่สามารถทำให้โลกตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมสำหรับทุกคนหรือมีการทุจริตคอร์รัปชันในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริการสาธารณสุขด้วย นอกจากนี้ยังเป็นปีที่นานาประเทศมีความก้าวหน้าในการจัดการกับประเด็นการทุจริตเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งมีมากกว่า 2 ใน 3 ที่มีคะแนนต่ำกว่า 50 คะแนนจาก 100 คะแนน ทั้งนี้ในมุมของการทำธุรกิจในประเทศไทย World Economic Forum ได้สำรวจมุมมองของนักธุรกิจที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยพบว่าปัจจัยที่เป็นอุปสรรคสูงสุดในการทำธุรกิจ 5 ด้านคือปัญหาคอร์รัปชันมาเป็นลำดับที่ 1 ตามมาด้วยความไม่มั่นคงของรัฐบาลการปฏิวัติความไม่แน่นอนด้านนโยบายระบบราชการที่ไม่มีประสิทธิภาพและโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคที่ไม่เพียงพอตามลำดับ ด้วยเหตุนี้องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติจึงไปแถลงถึงคำแนะนำ 4 ข้อเพื่อให้แต่ละประเทศเอาไปปรับใช้ในการลดอัตราการทุจริตคอร์รัปชันดังนี้คือ 1. เสริมสร้างความเข้มแข็งขององค์กรสถาบันที่ทำหน้าที่ต่อต้านหรือสอดส่องการทุจริตคอร์รัปชันโดยจะต้องมีเงินทุนและทรัพยากรที่เพียงพอและเป็นอิสระที่จะดำเนินการตามภารกิจหน้าที่ของตน 2. จะต้องมีสัญญาว่าจ้างที่เปิดเผยโปร่งใสเพื่อป้องกันการกระทำที่มิชอบชี้การขัดกันทางผลประโยชน์และมีการตั้งราคาที่เป็นธรรม 3 คือปกป้องระบอบประชาธิปไตยและพื้นที่พลเมืองกล่าวคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเพื่อสร้างเงื่อนไขที่จะช่วยให้รัฐบาลต้องยึดมั่นกับการแสดงความรับผิดชอบและข้อ 4 คือต้องเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องสู่สาธารณะให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ นอกเหนือจากการปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้แล้วหลากหลายนวัตกรรมสู่คอร์รัปชันที่คิดค้นโดยนวัตกรคนรุ่นใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยรับมือกับปัญหานี้ได้อย่างได้ผล มาปลุกพลังนวัตกรไทยเลือดใหม่ร่วมกันสร้างอนาคตของประเทศให้ไร้ซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันกัน นี่นับเป็นหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีเมื่อเร็วๆนี้สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA ได้ร่วมมือกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยสนับสนุนการประกวดนวัตกรรมลดการทุจริตคอร์รัปชัน 2021 ภายใต้แนวคิดพลิกเกมโกงให้อยู่หมัดสร้างไอเดียรัฐเปิดเผยเพื่อเปิดมุมมองการแก้ไขคอร์รัปชันผ่านการสร้างนวัตกรรมจากคนรุ่นใหม่ และจากการแข่งขันในครั้งนี้เองที่ทำให้เราได้ค้นหาไอเดียนวัตกรรมสู้ปัญหาคอร์รัปชันจากนวัตกรคนรุ่นใหม่เจอโดยมีผลงานที่โดดเด่นเข้าตากรรมการถึง 3 นวัตกรรม ได้แก่แพลตฟอร์มต้านโกงโดยทีม Corruption Analysis กินยกแก๊งนวัตกรนี้ใช้ Big Data ในการวิเคราะห์ปัญหาและเรื่องราวต่างๆโดยการทำการวิเคราะห์ข้อมูลผ่านความสัมพันธ์ในเชิงเครือข่ายอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างนักการเมืองนักธุรกิจหรือผู้ใกล้ชิดเพื่อค้นหาความจริงจากกรณีการทุจริตที่มีความยุ่งยากในการสืบสวนสอบสวนโดยจะแสดงแนวโน้มการทุจริตทั้งวิธีการจัดซื้อจัดจ้างการทุจริตเชิงนโยบายและการทุจริตในกระบวนการประมูลพร้อมแสดงเครือข่ายในกระบวนการตั้งแต่ต้นทางปลายทาง ต่อมาคือแพลตฟอร์มสำหรับการตรวจสอบการใช้งบประมาณท้องถิ่นทีมขิงบ้านเราชวนให้มาทำความรู้จักชุมชนของเราให้ดีกว่าที่เคยด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลการใช้งบประมาณโครงการในท้องถิ่นรวบรวมงบประมาณเพื่อให้คนในท้องถิ่นได้รับรู้ว่ามีโครงการอะไรบ้างเพื่อให้สามารถตรวจสอบโครงการจัดซื้อจัดจ้างในแต่ละพื้นที่และรายละเอียดในการใช้เงินงบประมาณซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับองค์การบริหารในท้องถิ่นที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในประเทศไทย ต่อมาคือแอปพลิเคชัน เรดาร์จับโกงโดยทีม PICA ปลดล็อกให้คนทั่วไปสามารถร้องเรียนการทุจริตหรือโครงการที่มีความน่าสงสัยผ่านเครื่องมือสื่อสารและส่งข้อมูลเรื่องร้องเรียนได้ทันทีรวมถึงสามารถแบ่งปันข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อให้ผู้คนที่พบเห็นหรือผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถร่วมกันตรวจสอบได้อย่างไรก็ตามข้อมูลที่มีการร้องเรียนจะมีการบันทึกบนบล็อกเชนรวมไปถึงมีระบบหลังบ้านที่มี AI และเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ในโอกาสนี้ดร.พันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนได้เปิดเผยว่าปัญหาการคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาสำคัญที่เป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนประเทศให้เดินหน้าได้อย่างมั่นคงจึงถือเป็นโอกาสในวงการนวัตกรรมไทยควรส่งเสริมให้เกิดสร้างสรรค์โซลูชันหรือนวัตกรรมเพื่อลดการเกิดทุจริตคอร์รัปชันในทุกภาคส่วนรวมถึงช่วยตรวจสอบให้เกิดความโปร่งใส ดังนั้นผลงานนวัตกรรมสู้คอร์รัปชันทั้ง 3 ทีมนวัตกร ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นี้ จึงถือว่ามีการนำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ผ่านการคิดค้นนวัตกรรมที่ใช้ตรวจสอบ เพื่อลดการเกิดปัญหาทุจริตและคอร์รัปชันได้อย่างน่าสนใจ เรียกได้ว่าเป็นมิติหรือมุมมองใหม่ของการสร้างสรรค์ทางนวัตกรรมที่ประเทศไทยยังไม่เคยได้เห็นหรือมีมาก่อนด้วย โดย NIA พร้อมให้การสนับสนุนในด้านของเงินทุน เพื่อให้นวัตกรรมเหล่านี้สามารถนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะการเป็นตัวช่วยลดการทุจริตคอร์รัปชันในกลุ่มหน่วยงานในภาครัฐ การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีภารกิจในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่ง NIA ก็มีโครงการเพื่อสนับสนุนให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรม และเป็นนวัตกรรมที่ยกระดับการบริการของรัฐ หรือ Government Tech ผ่านกลไกเงินทุนสนับสนุนให้ไปตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทถึง 5 ล้านบาทเลยทีเดียว